สวัสดีค่ะแพลวนะคะ แพลรู้สึกว่าเวลาที่แพลนะคะรวบผมตึงนะมันเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าหน้าของแพลเนี่ยตอบมากๆนะคะแพลก็เลยได้หาใน Facebook นะคะแล้วก็ได้เจอกับคุณหมอบอลค่ะซึ่งคุณหมอบอลเนี่ยก็เป็นอาจารย์ทางด้านฉีดฟิลเลอร์ด้วยนะคะแพลก็เลยได้เข้ามาติดต่อกับพี่ๆที่คลินิกนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องแพรวพบกับผมนะครับนายแพทย์ชัชวาลย์ศรีชยานุรักษ์นะครับก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านฟิลเลอร์นะครับประจำ TC Clinic แล้วก็ The Clinic นะครับวันนี้เราก็มาพบกับน้องแพรวนะครับน้องแพรววันนี้น้องแพรวเข้ามาหาพี่หมอเนี่ยน้องแพรวมีปัญหาอะไรคะ
พอดีแพลอยากมาปรึกษาค่ะคุณหมอเวลาที่แพลรวบผมแบบตึงอะค่ะแบบหน้าตึงแล้วก็ไม่มีปลอยผมลงมาแบบเนี้ยค่ะแพลรู้สึกว่าแพลมีปัญหาเรื่องขมับค่ะคุณหมอรู้สึกว่ามันทำให้ดูมีอายุดูแก่ดูโทรมอะค่ะดูแบบเหมือนคนป่วยหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม อืม อือฮึ ปัญหาของน้องแพรวเนี่ยก็เป็นปัญหาของคนไทยโดยส่วนใหญ่พี่หมอจะชี้ให้ดูนะฮะว่าตรงบริเวณนี้มันก็จะเป็น curve ที่ยังไม่สวยแล้วก็มีส่วนเว้าตรงบริเวณนี้นะน้องแพรวฉะนั้นเนี่ยการแก้ไขขมับนะฮะจะทำให้ตรงบริเวณนี้ทั้งหมดนะฮะดู soft ขึ้นแล้วมัน connect กันนะฮะทีนี้การฉีดขมับเนี่ยน้องแพรวมันมีผลพลอยได้ด้วยหางตาน้องแพรวจะยกขึ้นคิ้วตรงบริเวณนี้ก็จะยกขึ้นด้วยฉะนั้นเนี่ยหางตาแล้วก็คิ้วที่ยกขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้น้องแพรวเนี่ยสดใสยิ่งขึ้นแล้วก็ดูเด็กยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากที่เราประเมินปัญหาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการประเมินจุดฉีดนะครับว่าเราจะฉีดอย่างไรและวางแผนว่าเราจะฉีดแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับน้องแพรวเอียงข้างให้พี่นิดนึงนะครับเชิดคางขึ้นเลยนะฮะ จะเห็นว่าตรงบริเวณนี้นะฮะถ้าเราดูดีๆนะฮะตรงนี้คือ area นะครับที่ต้องการฟิลเลอร์เข้าไปเพื่อเกิดการเติมเต็ม ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะฉีดฟิลเลอร์นะฮะเพื่อให้เกิดการเติมเต็มในส่วนของขมับที่หวำแล้วก็ทำให้เกิดการ connect นะฮะระหว่างขมับแล้วก็แก้ม ซึ่งปัจจุบันนี้คนก็อยากจะมี Foxy Eye นะฮะอยากมี Foxy Eye Foxy Eye ก็คือหางตายกขึ้นหางคิ้วเนี่ยเชิดขึ้นนะครับซึ่งตัวฟิลเลอร์เองเนี่ยสามารถที่จะช่วยนะฮะทำให้ทั้งสองอย่างที่ผมพูดมาเนี้ยดีขึ้นได้ เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับฉีดฟิลเลอร์ขมับแล้วก็รอบดวงตาเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไรนะฮะวันนี้นะน้องแพรวบล็อกตามาเท่ากันสองข้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้างหนึ่งเราฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ข้างหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้ฉีดทีนี้ในส่วนของการฉีดของหมอนะฮะเดี๋ยวน้องแพรวเอียงนิดนึงให้กล้องดูนะฮะจะเห็นว่า ตรงนี้นะฮะรอยต่อระหว่างแก้มกับขมับเนี่ย smooth หมดเลยนะฮะเป็นเส้นตรงขึ้นมาเลย แล้วก็ขมับที่หวำเข้าไปเนี่ยก็ดีขึ้นนะฮะแล้วก็ในส่วนของ junction ตรงบริเวณนี้ก็ดูเต็มนะฮะทำให้หน้าดูละมุนขึ้นเดี๋ยวน้องแพรวหน้าตรงนะครับ จากกล้องนะฮะเรามาดู point of projection ของ cheek นะฮะของแก้มนะฮะตรงแก้มบริเวณนี้ก็ยังถือว่ายังตกลงมาด้านล่าง แต่แก้มตรงบริเวณนี้จะถูกยกขึ้นไปข้างบนหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูภาพ before after หลังฉีดทั้งสองข้างกันอีกทีนึงครับ นะครับน้องแพรวตอนที่พี่หมอฉีดอยู่เนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
โดยส่วนตัวนะคะ แพลไม่รู้สึกเจ็บมากเพราะว่าคุณหมอได้ฉีดยาชาให้แพลไปแล้วนิดนึงนะคะ
อือฮึ
ยิ่งเรารู้ว่าคุณหมอบอลเนี่ยเชี่ยวชาญด้านการฉีดฟิลเลอร์มากๆนะคะ ก็เลยทำให้เราไม่กังวลใจแล้วก็ไม่รู้สึกกลัวอะไรเลยค่ะ
ค่ะทีนี้ผลลัพธ์ค่ะเป็นอย่างไร
ผลลัพธ์พอใจมากค่ะ ถ้าเกิดในกล้องเห็นเนาะทุกคนจะรู้เลยว่าแพลเนี่ยกรีดตามาเท่ากันนะคะ ตอนแรกแต่ตอนนี้ตาแพลห่างตาไม่เท่ากันแล้ว ข้างนี้จะดูแบบยกขึ้นแล้วก็สังเกตนะคะ ข้างนี้จะรู้สึกแบบละมุนแบบเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลย
อือฮึ วันนี้นะฮะผมก็ฝากด้วยนะครับว่าเวลาจะฉีดฟิลเลอร์เนี่ยให้นึกถึง TC Clinic แล้วก็ The Clinic นะครับ
หลังจากที่แพลวนะคะได้ปรึกษาคุณหมอนะคะ แล้วก็ได้รับการฉีดฟิลเลอร์ขมับแล้วนะคะ แพลวรู้สึกว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยพอใจมากๆเลยนะคะ ทั้งตานะคะ แล้วก็คิ้วนะคะ ยกขึ้นแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยดูละมุนแล้วก็เข้ากันมากๆเลยค่ะ ให้ทุกความต้องการเป็นเรื่องง่ายที่ TC Clinic และ The Clinic ทุกสาขาค่ะ